สวัสดีครับ อีกหนึ่งโจทย์ในคลินิกโรคปอดทางเดินหายใจ คือคนไข้มาปรึกษาด้วยเรื่องสัมผัสผู้ป่วยเป็นวัณโรค ตัวเขาเองจะเป็นไหม มีอะไรน่าเป็นห่วง เขาต้องวางตัวยังไง ต้องติดตามอย่างไร ใช้ผลเลือดได้หรือไม่ เรามาลองดูทุกคำถามนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังก็คือคนที่เพิ่งจะสัมผัสผู้ป่วยวัณโรคอย่างใกล้ชิด เรามาเริ่มกันครับ สวัสดีครับ ผมหมอวินัยครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไป สามารถเพิ่มสปีดเป็น 1.5 ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น ย้ำอีกทีนะครับ คลิปสั้นอาจจะได้ข้อมูล คลิปยาวผมพยายามยกตัวอย่าง พยายามพูดช้าๆ เพื่อให้เราเห็นภาพนะครับ เพราะปัญหาโรคปอดทางเดินหายใจ อาจจะเป็นปัญหาที่กวนใจเราในอนาคต งั้นเรามาลองดูอีกหัวข้อหนึ่งครับ คือสัมผัสผู้ป่วยวัณโรค เริ่มต้นด้วยคำถามแรกครับ ก่อนอื่นเราปูพื้นก่อนครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศไทยและอีกหลายๆประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เป็นประเทศที่มีเชื้อวัณโรคเป็นเชื้อท้องถิ่น นั่นหมายความว่าเราทุกๆคนอาจจะมีเชื้อวัณโรคแอบแฝงในร่างกาย โดยที่เราไม่มีอาการ อันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้กันมานาน และปัจจุบันก็ยังเชื่อเรื่องนี้อยู่ และไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกใหม่ แต่จากตัวเลขที่มีการเฝ้าระวัง มีการติดตาม และมีการศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับกลุ่มโรควัณโรคแฝงเนี่ย ปัจจุบันทิศทางมันเริ่มหันไปในทางที่ว่าเริ่มใช้ยาสำหรับคนไข้ที่วินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคเทียมมากขึ้น ฟังดีๆนะครับ เริ่มมีการหันมาใช้ยาเปรียบเสมือนต่างประเทศเลย ประเทศฝั่งตะวันตกเช่นอเมริกาอย่างเงี้ย วัณโรคแฝงเราไม่ได้เจอบ่อย ถ้าตรวจเจอเขาจะให้ยาป้องกันวัณโรคแฝงไปเลย บ้านเราสมัยก่อนไม่ได้ใช้ แต่สมัยนี้จากตัวเลขจากข้อมูลที่มีเริ่มจะมีทิศทางให้หันมาใช้ โอเคนะนำไปสู่หัวข้อที่ 3 คือนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าตั้งใจฟัง ผมจะพูดช้านะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะติดเชื้อวัณโรคมันจะต้องผ่าน 3 step ไปพร้อมๆกันครับ step ที่ 1 คือเชื้อวัณโรคคนคนที่ 1 ไอใส่เรา เราได้รับเชื้อ อันนี้คือหัวข้อที่ 1 เราได้รับเชื้อไม่ได้หมายความว่าเชื้อนั้นจะไปติดในร่างกายเรา หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าติดเชื้อ ดังนั้นคนที่ได้รับเชื้อไม่จำเป็นว่าจะต้องติดเชื้อ โอเคนะฮะ นำไปสู่หัวข้อที่ 2 คือติดเชื้อหมายถึงว่าได้รับเชื้อแล้ว เชื้อนั้นมันเข้าไปในร่างกาย และมันติดอยู่ในร่างกาย นี่พูดภาษาบ้านๆนะ เราเรียกว่าติดเชื้อ ติดเชื้อโดยที่เราไม่มีอาการ ติดเชื้อโดยที่มันหลบอยู่ข้างในหรือเราเรียกว่าแฝงแอบแฝงอยู่ในร่างกาย ภาษาทางการแพทย์เราเรียก วัณโรคระยะแฝง หมายถึงว่าเราได้รับเชื้อเชื้อมันอยู่ในร่างกาย มันก็หลบอยู่ในนั้นแหละ มันไม่ได้เพิ่มจำนวนไม่ได้มีอาการอะไรทั้งหลาย โอเคนะฮะ แต่เมื่อไหร่หัวข้อที่ 3 เราได้รับเชื้อเราติดเชื้อ และมันเริ่มออกดอกออกอาการ ให้เรามีอาการวัณโรคเอ็กซเรย์ปอดเราเริ่ม มีฝ้ามีปื้นที่เข้าได้กับวัณโรค อันนั้นแสดงว่าเรามีอาการและเรามีโรคละ ดังนั้น 3 หัวข้อ รับเชื้อติดเชื้อติดเชื้อและมีอาการ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีอาการไข้น้ำหนักลดเบื่ออาหารนะครับ เหมือนที่ผมพูดในเพจ เพียงแค่เอ็กซเรย์ผิดปกติที่เข้าได้ ก็ถือว่าเรามีอาการทางวัณโรคแล้ว เช่น มีต่อมน้ำเหลืองโต เอ็กซเรย์เป็นโพรง มีจุด มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดอย่างเงี้ย ก็เข้าได้กับ วัณโรคแล้วที่มีอาการ โอเคนะฮะ ดังนั้นแยกให้ถูกว่า รับเชื้อติดเชื้อแบบแฝง ติดเชื้อแบบออกอาการ ออกอาการไม่จำเป็นต้องมีอาการทางกายนะครับ เป็นอาการทางเอ็กซเรย์อย่างเดียวก็ได้ เคลียร์นะฮะ จบนะฮะ อันนี้เราจบหัวข้อที่1นำไปสู่หัวข้อที่2สมมุติ เราสัมผัสผู้ป่วยใกล้ชิด เราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้สัมผัสผู้ป่วยใกล้ชิดเนี่ยมันสัมผัสแค่ไหน ใกล้ชิดแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่มันก็ยากต่อการตีโจทย์นะ นิยามของแนวทางของประเทศเราเนี่ยก็ จะแบ่งการสัมผัสแบบนี้ครับ อันที่หนึ่งคือ สัมผัส แบบคนในบ้านเดียวกัน อันเนี้ยที่มีความสำคัญ สัมผัสแบบคนในบ้านเดียวกันนะ ที่มีห้องหรือว่าอยู่ในห้องเดียวกันด้วย อันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงสุด คือนอนด้วยกันว่างั้นเถอะ อยู่บ้านเดียวกันนอนในห้องเดียวกัน อันนี้มีความเสี่ยงสูงสุด สัมผัสแบบที่2คืออยู่บ้านเดียวกันแต่นอนคนละห้อง อันนี้ก็มีความเสี่ยงสูง แต่อาจจะน้อยกว่าแบบแรก โอเคนะฮะ แบบที่3คืออะไรฮะ แบบที่3คือสัมผัสแต่ว่าไม่ได้อยู่ร่วมบ้านกัน ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน ไม่อยู่ในบ้านหลังคาเดียวกัน แต่สัมผัสแบบเช่นทำงานในออฟฟิศเดียวกัน อันนั้นก็มีนัยสำคัญ ถ้าการสัมผัสนั้น อยู่นะฮะ เป็นเวลาอย่างน้อย 8 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ผมว่าเราอาจจะไม่ต้องรู้มากก็ได้ครับ มันจะมีเกณฑ์ เช่น 120 ชั่วโมงนะฮะ ใน 1 เดือน หรือ 8 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีนัยสำคัญ ทีนี้ระยะเวลาการสัมผัสเนี่ยสำคัญ เช่น ถ้าเราเคยอยู่ในบ้านกับคนคนหนึ่งที่เป็นวัณโรค แต่เราเคยอยู่บ้านเขา แต่ว่าเราอยู่ 6 เดือนที่แล้ว อันนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ ตามนิยามคือเราจะต้องสัมผัสในช่วงที่เขา มีอาการหรือตรวจพบในช่วงเวลาก็คือ 3 เดือนก่อนหน้านั้น จนกระทั่ง 2 อาทิตย์หลังจากเขาเริ่มกินยา ไม่ต้องงงนะครับสรุปสั้นๆเลยครับ สรุปแล้วถ้าเราอยู่บ้านเดียวกันหลังคาเดียวกันจะต่อให้ห้องเดียวกันหรือไม่ได้ห้องเดียวกันก็ตามหรือทำงานใกล้ชิดเฉลี่ยเลยวันหนึ่งอยู่ด้วยกันเกิน8ชั่วโมงเงี้ยนะครับ และเราอยู่ในช่วงเวลาเช่นนับจากคนคนนั้นบอกเราว่าเขาเป็นเนี่ยเราอยู่กับเขาเนี่ย3เดือนก่อนที่เขาจะเริ่มวินิจฉัย หรือเขาบอกเขาเริ่มกินยาแล้ว ภายใน2อาทิตย์หลังกินยาโอเคนะงั้น พูดภาษาง่ายๆคือก่อน3หลัง2อาทิตย์ก่อน3เดือนหลัง2อาทิตย์โอเคนะฮะงั้นอันนั้นแปลว่าเราสัมผัสที่มีความเสี่ยง เราควรจะไปตรวจ โอเคทีนี้กลับมาเพื่อไม่ให้งงนะครับตะกี้ผมพูดไปแล้วว่า วัณโรค เป็นแบบไหนบ้างรับเชื้อติดเชื้อแล้วก็ติดเชื้อออกอาการนะฮะอันที่2ผมพูดแล้วว่า สัมผัสเนี่ยใครขอบเขตคืออะไรอ่ะนำมาสู่หัวข้อที่3อ่ะสมมุติตอนนี้เราสัมผัสเราเข้าเกณฑ์เลยอย่างที่ผมพูดไปตะกี้อยู่บ้านเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันด้วยซ้ำหรืออยู่หลังคาเดียวกันแต่คนละห้องหรือสัมผัสใกล้ชิดกับคนคนนั้นในออฟฟิศอ่ะเราเข้าเกณฑ์ละ หมอก็จะให้เราเข้ามาตรวจ ปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนอาจจะเป็นเพียงแค่ซักประวัติตรวจร่างกายเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งก็จบนะแต่ระยะหลังมันเริ่มเปลี่ยนไปละ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า เริ่มมีการรณรงค์ให้พิจารณาฟังดีๆนะครับยังไม่ได้ฟันธงยังไม่ได้เป็นข้อผูกมัด เริ่มมีการรณรงค์พิจารณาการใช้ยาป้องกันวัณโรคหรือเราเรียกว่า Treat Tuberculosis Preventive Therapy TPT นะฮะ เริ่มมีการให้รณรงค์ให้พิจารณาการรักษา ซึ่งสูตรนั้นอาจจะเป็น 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือนเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคนะครับแต่เริ่มมีการรณรงค์ให้พิจารณาด้วยเหตุที่ว่า คนที่สัมผัสใกล้ชิดถ้าได้รับสูตรยานี้ ป้องกันการเกิดวัณโรคได้มากกว่า นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายปัจจัยที่เราต้องไปคุยกับแพทย์ของเรา วันนี้ผมจะคุยในบริบทนี้ก่อน งั้นถ้าเราเข้าเกณฑ์สิ่งที่แพทย์จะทำคือผมสรุปสั้นๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับเขาจะดูประมาณ4หัวข้อให้เรา อันที่1เขาจะถามก่อนเลยว่า ถ้าเราเคยสัมผัสจริงเข้าเกณฑ์แล้วเขาจะถามเลยว่า เรามีอาการที่เหมือนวัณโรคหรือยัง เช่นมีไข้น้ำหนักลดเบื่ออาหารเขาจะส่งเราไปเอ็กซเรย์ นะครับว่าดูว่ามีลักษณะของวัณโรคที่มันกำลัง active อยู่หรือเปล่าหรือเป็นวัณโรคที่ออกอาการทางเอ็กซเรย์หรือเปล่า ถ้าใช่ รักษาวัณโรคเลยครับไม่ต้องกินสูตรป้องกันอันนี้คือรักษาสูตร6เดือน9เดือนก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะฮะอันนี้คือคำถามที่1คือหมอเขาจะตอบเราว่าสรุปเราเป็นวัณโรคอยู่หรือเปล่า 2ถ้าไม่ใช่ก็จะมาดูว่าเรามีวัณโรคแอบแฝงหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเขาจะมาดูก่อนว่า เราเคยเป็นวัณโรคหรือเปล่า ตะกี้มีอาการวัณโรค 2 คือมาดูว่าเราเคยเป็นวัณโรคหรือเปล่า ถ้าเราเคยเป็นแล้วเขาอาจจะไม่ให้สูตรป้องกันก็ได้เขาอาจจะเฝ้าระวังเรา อันนี้ ประมาณนี้สรุปง่ายๆเลย อันที่ 3 เขาจะถามเลยว่าเราเป็นผู้ป่วยแบบไหน ภูมิต้านทานบกพร่องหรือเปล่าเขาจะมุ่งเน้นไปที่เราเป็น HIV เป็นเอดส์หรือเปล่า เพราะถ้าเป็น HIV เป็นเอดส์มันจะเปิดประตู การตรวจอย่างละเอียดเลย โอเคสมมุติเราสัมผัส เราไม่เคยเป็นวัณโรคก็จริงแต่เราเป็นผู้ป่วย HIV หรือเอดส์ นั่นแหละครับเขาจะส่งไปตรวจเลือดเลย นะครับ หรือบางกรณีถ้าเราเป็น HIV เป็นเอดส์แล้วกินยา ต้านไม่ถึง1ปีเขาให้เริ่มยาเลยครับเริ่มยาป้องกันเลยสมัยนี้นะไม่ต้องมานั่งตรวจอิกราไม่ต้องมานั่งตรวจทูเบอร์โคลินไม่ต้องอะไรนะครับเริ่มยาเลยครับ สูตรป้องกันโอเคนะ แต่ถ้าเราเป็น HIV เป็นเอดส์แต่กินยามาเกิน1ปีแล้วและทุกอย่างก็ควบคุมได้เช่นตัวไวรัสโหลดก็ดี CD4 ก็ดีเราไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ ใช้สูตรอาจจะส่งตรวจเลือด นะตรวจ TST ตรวจ skin test ดู เห็นไหมครับแต่ตรงกันข้ามกลับไปกลุ่มเดิมถ้าแบบเพิ่งกินยาหรือกินยาแล้วภูมิไม่ขึ้น CD4 ไม่ขึ้นไวรัสโหลดยังไม่สามารถเคลียร์ได้อาจจะเริ่มกินยาเลยอันนี้ไม่เป็นไรครับรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวแพทย์จะเป็นคนบอกเรา แต่ผมแค่จะสรุปให้เราว่าเห็นไหมก่อนที่เราจะให้สูตรป้องกันเนี่ยมันจะต้องดูอะไรบ้าง ดังนั้นถ้าเราสัมผัสเราเคยเป็นแล้วอันนี้อาจจะเฝ้าระวังแต่ถ้าเราสัมผัสเราไม่เคยเป็นแล้วเราเป็น HIV เปิดประตูรักษาเลยนะครับถ้าเรากินยามาไม่ถึง1ปีหรือภูมิเราไม่ขึ้น ใช้ยาสูตรป้องกันเลยแต่ถ้าสูตรกินยามาแล้วภูมิมันดีขึ้นก็อาจจะลองติดตามมันจะมีเกณฑ์ก็คือตรวจ IGRA ตรวจ skin ถ้า IGRA หรือ skin เข้าได้ว่าเราเป็นวัณโรคแฝงกินยาสูตรป้องกันเลยครับ แต่ถ้า IGRA หรือทำ skin test มันยังไม่บ่งบอกว่าเราเป็นวัณโรคแฝงก็ให้เฝ้าระวัง เฝ้าระวัง ยังไงก็ทุก3เดือน6เดือน เฝ้าระวังโดยการติดตามอาการอาจจะเอ็กซเรย์ก็ได้อันนี้ไม่มีข้อบ่งชี้นะครับ อันนี้จบก่อน งั้นจบสมมุติเราไม่ใช่ HIV ล่ะเราเป็นคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเสี่ยง เช่นเป็นคนไข้ on สเตียรอยด์กินยากดภูมิ เป็นคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งนะครับเป็นผู้ป่วย ฟอกไตอยู่เป็นผู้ป่วยปลูกถ่ายไขกระดูกปลูกถ่ายหัวใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงภูมิต้านทานต่ำ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เขาจะไม่ได้ให้เริ่มกินยาแต่เขาจะตรวจ อะไรครับก็ตรวจ IGRA ตรวจ TST แล้วก็พิจารณาการรักษา อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ในการให้ยาในทุกรายนะครับอันนี้แพทย์จะเป็นคนบอกเรา แต่กลุ่มนี้เดี๋ยวนี้มีแนวโน้มที่จะเริ่มให้ยาป้องกันมากขึ้นละ โอเคนะฮะถึงจุดนี้เคลียร์ นำไปสู่กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มแบบคนพวกเราทั่วไป กลุ่มคนแข็งแรง มนุษย์ออฟฟิศไม่มีโรคประจำตัวไม่ได้เป็น HIV ไม่ได้อะไร อันนี้ทำยังไงครับ เขาก็จะประมาณนี้เลย 1. เขาอาจจะให้เราตรวจ IGRA ดู หรือทำ skin test 2. ถ้าผลมัน negative ก็นัดมาติดตามอาการ 3-6 เดือนเป็นเวลา 2 ปี แนะนำให้เราสังเกตนี้ในช่วงติดตามอาจจะไม่จำเป็นต้องเอ็กซเรย์ก็ได้ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้ แค่ติดตามดูว่าเรามีอาการไหม แต่ถ้าผลมัน positive IGRA ผลมัน positive ทำ skin test ผลมัน positive อาจจะพิจารณาให้ขึ้นอยู่กับรายๆยังไม่ได้บังคับว่าต้องใช้นะครับ ดังนั้นสรุปถึงจุดนี้เคลียร์ไหมครับ สมมุติเราเป็นมนุษย์ออฟฟิศผ่านทุกเกณฑ์แล้ว เรา ไม่ตรวจ IGRA ได้ไหม ได้ ไม่ทำ skin test ได้ก็แค่สังเกตอาการ 3-6 เดือน เป็นเวลา 2 ปี อาจจะเอ็กซเรย์บางครั้งแล้วแต่นะครับ 3-6 เดือนเอ็กซเรย์สักทีหนึ่ง ถ้าไม่มีสัญญาณก็ไม่ต้องทำอะไร ทำไมถึง guideline เขาบอกว่าพิจารณาทำไมถึงเขาไม่บอกให้กินเลยล่ะ ก็ในกลุ่มนี้อย่างที่บอกการกินกับไม่กินข้อมูลยังไม่ได้มากเพียงพอ นะครับเขาก็ยังห่วงเรื่องการดื้อยาอยู่ ถึงแม้ข้อมูลจะบอกว่าไม่ได้ทำให้เกิดการดื้อยา แต่ข้อมูลยังน้อยอยู่นะครับ สำหรับในกลุ่มประชากรทั่วไป มาตรฐาน guideline ก็ไม่ได้บังคับว่ายังต้องใช้สูตรกินยา 9 เดือน 6 เดือน 3 เดือน เพราะอะไรครับ เพราะกินยาพวกนี้เนี่ยมันก็จะ ยาวัณโรคเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่ม isoniazid rifam เนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงนะครับ ตับอักเสบได้ คันได้ ผื่นได้ ผื่นแพ้ยาได้นะครับโอ้ สารพัดเลยครับดังนั้นมันก็ต้องมาชั่งกัน ยิ่งคนไข้คนนั้นถ้าเป็นคนไข้ที่เป็นโรคตับอยู่แล้ว นะครับ หรือมีความเสี่ยง เช่นกินแอลกอฮอล์บ่อย นะครับ หรือคนไข้ที่ค่าตับไม่ดีเป็นพื้นฐาน อันนี้ก็ต้องมาดูว่ามันคุ้มไหม ก็ต้องคุยเป็นรายๆไป นะครับ โอเคนะฮะสำหรับหลายๆคนที่มักจะถามว่าตรวจ IGRA ได้ไหม ย้ำอีกทีนะครับ ไอ้เลือด IGRA เนี่ยไม่ได้บอกว่าเราเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ฟังดีๆนะครับ หลายคนใช้ผล IGRA มาแล้วบอกกินยาเลย IGRA ไม่ได้เป็นตัวฟันธงว่าเราเป็นหรือไม่เป็น และเอามาประกอบกับหลายๆอย่าง อย่างที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ยครับ เราไม่ได้ใช้ IGRA อันเดียวในการฟันธงว่าคุณเป็นหรือไม่ นั้นก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่าอนาคตทิศทางตัวเลขจะเป็นอย่างไร สำหรับผมในชีวิตจริงเนี่ยก็มีคนไข้ที่มาปรึกษา เอ็กซเรย์ปอดพบผิดปกติ หรือสัมผัสคนใกล้ชิดที่เป็นวัณโรคในครอบครัวเดียวกัน ผมก็จะถามว่าอยากกินไหม ถ้าไม่อยากกินก็ขอเฝ้าระวัง <coughs> นะครับ เป็นเวลา 2 ปี แค่นั้นก็เพียงพอ สุดท้ายคือ คนทั่วไปอย่างเงี้ยไม่เคยสัมผัส แต่อยากตรวจว่าตัวเองมีเชื้อวัณโรคแอบแฝงหรือเปล่าอันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเราไม่ใช้อิกราในการคัดกรองประชาชนด้วยซ้ำก็อย่างที่ด้วยหลักการเดียวกันครับอิกราไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราติดหรือไม่ติดมันจะต้องดูหลายๆอย่างประกอบ นะครับโอเคนะสบายใจนะครับงั้นปัญหาวัณโรคแอบแฝงในบ้านเราเนี่ยก็ติดตามตอนต่อไปว่าข้อมูลจะมากขึ้นเรื่อยๆแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ กลุ่มที่จะได้ประโยชน์กลุ่มเด็กอะผมไม่พูดอยู่แล้วมันได้ประโยชน์อยู่แล้วอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะเด็กเฉพาะเด็กน้อยกว่า5ขวบแต่ในกลุ่มผู้ใหญ่นะฮะก็ถ้าเป็น HIV หรือที่คนไข้ที่มีภูมิต้านทานบกพร่องอันนี้ได้ประโยชน์และทิศทางเริ่มเชียร์ให้ใช้มากขึ้นแต่กลุ่มประชากรทั่วไปก็พิจารณาเป็นรายๆโดยดูหลายๆปัจจัย นะครับถ้าคนไข้อยากทานยินดีโดยที่ไม่มีข้อห้ามทานได้ครับไม่มีข้อห้าม โอเคนะครับอ่ะวัณโรคยังเป็นปัญหายอดนิยมย้ำอีกทีหลายคนชอบเชื่อว่าวัณโรคหายไปจากโลกนี้ ไม่จริงนะครับอันนั้นคือโปลิโอวัณโรคผมเจอทุกวันหมอปอดเจอทุกวันในชีวิตประจำวันผมก็โพสต์อยู่เรื่อยๆวัณโรคบ้านเรามาได้ทุกรูปแบบ หลายๆรายเนี่ยเหมือนจะเป็นมะเร็งสุดท้ายไม่ใช่เป็นเพียงแค่วัณโรค วัณโรคผมท่องนะฮะถ้าคนไข้ผมจำ3คลิปได้ไหมฮะ3หัวข้อได้ไหม1วัณโรค ยังไม่หมดนะครับ2วัณโรคหายขาด 100% ถ้าเรากินยาตลอดอย่างสม่ำเสมอ โอเค3อย่างนี้ให้ท่องไว้นั้นทุกครั้งที่เป็นวัณโรคอย่าลืมหายขาด 100% ครับเข้าตรวจกินยาให้ครบแป๊บๆเดียวมันก็ผ่านไป ส่วนคลิปหลายๆอย่างเกี่ยวกับวัณโรคผมทำไว้หลายปีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตไว้ให้นะครับหวังว่าคงได้ประโยชน์แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับหากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัยสามารถสั่งผ่าน LINE Official ได้จะมีเจ้าหน้าที่ประสานในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับสีภาษาค่อนข้างง่ายลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอดเพราะอีก10ปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม